สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเจอกันนะครับเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมมัดรวมสี่นอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี แต่ว่าในหลักๆหลักๆนะครับสูตรนี้ผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับผมเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสลับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางในเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ยังดีที่นะครับสายวิ่งเนาะสายวิ่งกับสายรูดก็ยังมานะครับเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าผมให้ให้ตัวรองถูกรอบนะครับเมื่อวาน ผมให้วิ่งสามรูดห้านะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เฉพาะกิจสี่ หนึ่ง หกกับสอง เจ็ดของเราไม่มีนะครับ รอบพิเศษนะครับเจ็ด สี่ เก้ากับเจ็ด ห้านะครับของเรานะครับผมให้ลองรอบพิเศษเนาะ นะครับก็ใครวิ่งรูดที่ห้านะครับผมเข้าไปที่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับในรอบพิเศษเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับถ้าเกิดใครตามผมเมื่อวานนี้ ส่วนในรอบปกติเจ็ด สาม สี่กับ เก้า สี่นะครับในรอบนี้นะครับเราสายรูดไม่มาแต่ว่าใครเอาสามไปวิ่งไปรูดหรือเอาสามมาประกบคู่นะครับพี่ๆก็เข้าไปที่สาม สี่ตรงๆนะครับผมนี่นะ นี่ครับผม ก็ถือว่ามานะครับตัวเด่นส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดกับเจ็ด เจ็ดอันนี้ไม่มีนะครับไม่มาเนาะสรุปแล้วมาในตัวเน้นเราพอดีเลยนะครับ เลขวิ่งกับเลขรูดนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม วันนี้ผมอยากจะบอกว่านะครับพี่ๆผมยังได้นะครับยังได้ตัวเด่นนะครับยังได้ตัวเด่นตัวเดิมนะครับผมให้วิ่งไปที่สาม นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้า วันนี้เน้นให้ในรอบปกตินะครับลอง วี ไอ พี นะครับผม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับสลับสายรูด มาดูสายเจาะนะครับ มาดูสายเจาะกัน สายเจาะก็จะมีในที่ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหกนะครับผมห้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับใครไม่ชอบห้านะครับอย่างที่บอกอาจจะชอบสามเนาะเอาสามมาประกบคู่ได้นะครับสามศูนย์ สามห้า สามสี่ สามหก สามเจ็ดนะครับประมาณนี้ สามตัวนะครับ หลักร้อยให้ไปที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็นสามห้าศูนย์นะครับ สามห้าสี่ นะครับผม ก็ <coughs> จะประมาณนี้นะครับพี่ๆอันนี้เลขสามนะครับ เนาะ สามห้าศูนย์นะครับผม ก็วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ลงเร็วหน่อยนะครับพี่ๆเนาะหลายวันแล้วที่ผมลงแนวทางช้านะครับ แล้วก็พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาถามไถ่กันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้ลงเร็วก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ